สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ กิ่งแข่งยอดนะครับ กิ่งแข่งยอดหรือว่ายอดคู่ หรือบางพื้นที่ก็เรียกว่า กิ่งแซมกิ่งอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่สำหรับสวนบนควนนะก็เรียกว่ากิ่งแข่งหรือว่ากิ่งแข่งยอดนะครับ กิ่งแข่งยอดลักษณะของกิ่งแข่งยอดคือกิ่งที่ พยายามจะสูงกว่ายอดหลัก คือ แทนที่ตัวกิ่งเนี่ยจะแพนออกด้านข้าง จะแย่ง ขึ้นไปตรงแล้วก็จะทำตัวสูง เทียบเคียงกับยอดหรือว่าสูงกว่ายอดนะครับ ก็สำหรับต้นนี้นะครับก็ นี่นะครับ นี่คือกิ่งแข่งยอดของต้นนี้ ลักษณะก็คือนี่นะครับ นี่คือกิ่งยอดหลัก ทีนี้กิ่งข้างเนี่ยครับ แทนที่เขาจะออกแล้วเขาจะแพนไปข้างๆเหมือนกิ่งอื่น แต่เขาขึ้นมาแล้วเขาก็ขึ้นตรงไปเลยนะครับ นี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดู วิธีการจัดการกับกิ่งแข่งยอดนะครับ หลากหลายพื้นที่ก็หลากหลายวิธีนะครับ แต่ว่าสำหรับสวนบนควนเนี่ยมีวิธีจัดการกิ่งแข่งยอด อยู่ด้วยกันที่ใช้อยู่ก็มีอยู่2วิธี แต่ว่าหลักๆเลยคือใช้วิธีการตัดแต่งนะครับ อีกวิธีที่1ก็คือ ตัดแต่ง ด้วยการตัดให้ลักษณะทรงพุ่มเป็นทรงพุ่มเดิม แล้วก็ตัดส่วนที่สูงขึ้นไป ซึ่งเป็นส่วนแข่งยอดออกนะครับ แล้วก็วิธีที่2ที่ใช้อยู่ในสวนบนควนก็คือใช้ อะไรก็ได้ที่หนักๆ เช่นขวดน้ำเติมน้ำในขวดแล้วก็ มัดเชือกแล้วเอาเชือกมาห้อยเพื่อให้กิ่งเนี่ยโน้มลง แต่สำหรับกิ่งแบบนี้เหมือนต้นนี้นะครับ มันโน้มไม่ลงแล้วนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาตั้งตรงเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้ ถ้าอย่างนี้นะครับก็จะใช้วิธีการตัดแต่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการตัดแต่งกันครับ การตัดแต่งกิ่งแข่งยอดนะครับ กิ่งแข่งยอด กิ่งนี้นะครับ การตัดแต่งก็คือวิธีการดูนะครับ ก็ให้สังเกต กิ่งหลัก แล้วก็ กิ่งหลักก็คือยอดของต้นนะครับ แล้วก็กิ่งแข่งยอดก็คือกิ่งนี้ กิ่งแข่งยอดเนี่ย วิธีการสังเกตก่อนการตัดนะครับ ก็ให้ดูว่า อันนี้กิ่งนี้ยังเล็กอยู่ กิ่งนี้เล็ก กิ่งนี้สมบูรณ์ แสดงว่าเราจะตัด ต้นนี้เหนือกิ่งที่สมบูรณ์นะครับ ก็คือให้ตัดอย่างนี้เลยนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็อย่าลืม ทาปูนแดงนะครับ ทีนี้เราก็มาแต่งกิ่ง ของกิ่งยอดหน่อยนึงนะครับเพราะว่าลักษณะมันเพี้ยนไปแล้วเนื่องจาก มีกิ่งแข่งยอดเนี่ยขึ้นไปแล้วไปทำความสูงเทียบเคียงนะครับเราก็แต่งกิ่งเอากิ่งเล็กติดต้นออกแล้วก็เอากิ่งที่แน่นเกินออกนะครับเพื่อให้กิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันขยายกิ่งได้ ก็กิ่งนี้นะครับเราก็จะไว้กิ่งที่โตเนี่ยเอาไว้กิ่งหนึ่งกิ่งเล็กนี้เราก็แต่งออกได้ เพราะกิ่งเล็กเนี่ยไม่สามารถโตทันกิ่งอื่นได้แล้วนะครับ ก็จะเหลือลักษณะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการแต่งกิ่งอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกิ่งแข่งยอดอีกต้นอื่นกันนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับก็แต่งอย่างนี้สิ่งที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมทาปูนแดงด้วยนะครับ ปูนแดงนะครับเพื่อนๆอย่าลืมทานะ ก็ป้ายที่มืออย่างนี้นะแล้วก็ไปทาตรงแผล โอเคนะครับ
เอาที่ตัดด้วย หนู
ขึ้นต้นทุเรียน อันนี้ตัดนะนี่อันนี้ อันอ่อนนี่
อืม
ซึ่งตัดไอ้นี่ตัดเต็มนะ ตัดเต็มนี่เลยนะซึ่งไอ้เวนตามกิ่งนี่พอนี่ 1 2 3นะ
อืม อืม
ซึ่งไอ้นี่มันคือยอดที่ว่ามันตั้งไหม
อืม
พูดดิ
อัดถ่ายแล้ว
อัดไป 20 วิ
วิธีแต่ง ทุเรียนที่มียอดแข็งนะ อันนี้คือยอดจริง ยอดจริงอยู่นี่แต่ว่า ตัวยอดแข็งเนี่ยมัน จะโตกว่าแล้วก็สูงเร็วกว่าเราก็ต้องตัดออกโดยเว้นตัวนี้นะ เว้นกิ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ไว้3กิ่ง1 2 3เสร็จแล้วเราก็ตัดแล้วก็ทาปูน แล้วก็แต่งทรงต้นให้เขาหน่อยหนึ่ง ก็คือตัดกิ่งที่ ไม่ดีออก เสร็จแล้วก็ทาปูน ก็เดี๋ยวตัวเนี้ยก็จะขึ้นตั้งเป็นยอดขึ้นต่อไปนะ
ใช่
นี่ได้แล้ว ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นยอดขึ้นสวยต่อไปนะ